เนี่ยเป็น100%ครับโดนแน่นอน โอ้โหไม่ขยับออกไม่กัด กันกู โดนบอกแล้วหมายนี้100% เอาจนได้ครับ หมาย คลองข้างนอกนะครับมันเป็นต่อจากคลองเข้ามานะครับก็ น้ำคลองข้างนอกมันขึ้นนะครับก็ ขึ้นมาถึงร่องในเขาไว้สูบน้ำนะครับก็ขึ้นท่วมหญ้าปลาช่อนส่วนใหญ่มันจะรอดักกินลูกปลานะครับข้างๆหญ้า ไซโอเคอยู่นี่ครับใส่หยดยางแก้คัน สุดยอดมากครับเราลองตีปีกันต่อ